ถือฮะเท่าไหร่นะ95ใช่ไหมหรือ99
99
แหมขาดบาทเดียว101นะ
อืม
อ่าตั้งตรงสิลูกตั้งตรง
ตั้งตรง
มันหยดข้างใน
ไม่ทำไมต้องใส่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็หก
ไม่โห
ถูกลูกมันก็ลงล่างเหรอ
มันก็กัดข้างบนครับเขากัดกินข้างบนไล่ลงไป
เอาเลย
ลองนะ ค่อยกิน เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้กินครับ
จับข้างล่างนะลงห้องนะ
จ๊อบเอาเค้กไหมลูก จ๊อบเค้กมา
จะชู่
แม่ป้อน
แล้วครับ
เพิ่มกินเค้กไหม
ไหนไหม
เพิ่ม
อร่อย
อร่อยไหม รสชาติเป็นไงฮะ
กรอบ
กรอบกรอบเหรอ อือหือ
อืมหอม
มือสั่นเลย
มือสั่นนะหิวเหรอ อืมอ้าว
อร่อยไหมลูก
ไม่เผ็ดมาก
มันเผ็ดด้วยเหรอ
อืม
น้องปราบเอาลูกอะ ปราบครับ
ค่อยกัดค่อยกัดอืม
ปราบ เยอะๆลูกอ้าว
น้ำหนักจะขึ้นนะอยู่เท่านี้ทิศนี้นะน้ำหนักขึ้นแน่นอนเลย
ขอกินน้ำหน่อยครับตอนแรกแต่ไม่ได้กินน้ำกินเดือด
นะ ทำน้ำหนักหน่อยนะลูกชายนะ ขอสัก2-3 โล เดือนนี้สัก2 โล อือหือ
ต่อข้างบนก่อน
อือหือ อือหือ
เด็ดแล้วก็
อือหือ
อือหือ เอาปราบ
บาปกินขนม